เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เราก็มาอยู่ที่ร้านนกของเรานะ แบบไลฟ์สดๆเลยให้ได้เห็นกันนะครับ ใครที่แบบว่าเคยมาทานที่ร้านนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะต้องใส่ห่อแล้วเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ อยู่ตรงย่านพระราม 9 51 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คืออาคาร Kory Place นะครับ นี่ของคุณโก้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นร้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เนี่ย เราทำ Delivery กันขนาดไหนนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้า ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทำ อาหารอยู่นะครับ นี่แม่ครัวอันนี้นะครับ แล้วก็มีคนสั่งมาใส่กล่องเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะครับ แม้ว่าตอนนี้จะบ่าย 2:30แล้วปกติร้านเปิดตอน8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือทยอยทำนะครับ อันนี้เป็นยอดออเดอร์จากที่ไหนครับเนี่ย
โรงพยาบาลรามคำแหง
อ๋อ สั่งโรงพยาบาลรามมาเนาะ โรงพยาบาลราม
แล้วก็ออฟฟิศ
นี่โรงพยาบาลรามนะครับ นี่ก็จะมีการใส่ถุงมือนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากทุกคนนะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับ คุณก้องแล้วก็ภรรยาคุณนกนะครับ นี่ก็จะแบบมุมนี้ก็จะเป็นส้มตำนะครับ นี่เดี๋ยวเราหาก่อนพาไปดูดีกว่านี่เกี๊ยวอูเกี๊ยวเยอะมากเลยเขาสั่งกี่กล่องเนี่ย
โรงพยาบาลรามแล้วก็มีของออฟฟิศตรงแถวกรุงเทพกรีฑาอีก
โอ้โรงพยาบาลรามสั่งกี่กล่อง
สองเจ้า 200ค่ะ
200กล่องนะครับ
อันนี้ส่งรอบบ่ายรอบเช้าส่งไปแล้ว
200กล่องนี้กล่องละกี่บาท
60 บาทเป็นทรงเครื่องอันนี้ทรงเครื่องอิสลาม
60 บาทเป็นอ๋อนี่กำลังทำอยู่นี่เนาะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับนี่
อันนี้เป็นทรงเครื่องอิสลาม
และนี่ก็คือนี่อันนี้สต็อกนี่อันนี้ส่งโอ้นี่ไงทยอยส่งนี่ไง นี่ อันนี้นะครับที่สั่งเอาไว้200กล่องนะครับ เราก็ทยอยนี่นะครับ คุณนิพานะครับ คุณแม่นะครับ นี่ใส่หน้ากากคำว่ารวยนะครับ รวยสมกับป้ายนี้เลยรวยนะครับเราก็จะค้าขายกันไป นะเดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำอันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องอิสลามของลูกค้าที่เป็นอิสลาม
อ๋อเป็นอิสลามด้วย
ไก่ย่างไก่ย่างอิสลามใช่ไก่ย่างอย่างเดียว
ไก่ย่างอย่างเดียว
ใช่
ปกติทรงเครื่องนี้จะต้องใส่อะไรบ้างครับ
คอหมูย่างแล้วก็
คอหมูย่างเกี๊ยว นะครับ
แล้วก็ยำ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแบบว่าเราให้ดูเห็น
นี่ทำเป็นของอิสลามก่อน
อันนี้เป็นทั้งเซตของอิสลามนะครับ เราทำของอิสลามด้วยเราก็จะแย
เราจะแยกเลยครบไหม
กเลยนะครับ
อ่า
นี่ใส่ถุงมือทุกคนใส่หน้ากากทุกคนนะครับนี่ ให้เห็นกันไปนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว นะครับ แล้วก็เรามีบริการด้วยนะครับ ตามหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านเสรีเราอยู่พระราม 951เราคิดค่าส่งยังไงครับ คุณก้อง
ตอนนี้หมู่บ้านเสรีส่งฟรีครับผม
หมู่บ้านเสรีนะครับใครอยู่เสรี1ถึงเสรี11ส่งฟรีหมดเลย
พื้นที่อื่นเริ่มต้น10 บาท
โอ้ยทำไมถูกจังเลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ไกลมากเราส่งเองครับผม
โอ้เราบริการจัดส่งฟรีเลยนะครับ เพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ที่นี่ใครที่เข้ามาแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นมุมของ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไก่ย่างคอหมูย่าง
ไก่ย่างนะครับอันนี้คือคอหมูย่างนะครับนี่อันนี้คือคอหมูย่าง อันนี้คือคอหมูย่างนะครับที่เป็นสูตรลับเฉพาะนะครับเปิดร้านมากว่า45 ปีแล้วแล้วก็ตอนนี้นี่ก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับเพราะว่ายิ่งเป็น Delivery เนี่ยจากเดิมเรามาลูกค้า1คนนะครับสั่งได้กินกันเต็มที่2จานตอนนี้ลูกค้าสั่งคนหนึ่ง200ชุดนะครับนี่200ชุดแล้วก็มีอีกแถวนี้อีกกี่ชุดครับคุณนก
120อีกเจ้าหนึ่ง120
โอ้ อีก120นะครับก็คือเรียกได้ว่า มันแน่นอกต้องยกออกนะครับนี่ปกติร้านนี่จะเต็มไปด้วยคนนะครับร้านจะเต็มไปด้วยคนเลยคนจะต้องนั่งกันเต็มนะครับล้นเลยนะครับคนจะต้องล้นเลยนะครับคือแบบว่านี่ตอนนี้ว่างมากเลยนะครับคือหันไปทางไหนก็คือแบบว่ามีแต่ความว่างเปล่ากับความเหงา ใครอยากเห็นตัวโก้ยังไม่ให้เห็นนะครับเพราะตอนนี้สภาพแบบว่าโทรมมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะไลฟ์อย่างเดียวเข้ามาแล้วได้ดูอันนี้นะครับคือ เมนูที่สั่งเอาไว้อันนี้ไก่ย่างนะครับอันนี้200ชุด ก็ทยอยทำอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเมนูต่างๆนะครับ นี่นะครับ เมนูต่างๆก็เตรียมทยอยส่งนะครับใครที่สนใจตอนนี้นะครับก็ส่งเข้ามาได้เลยคนที่อยู่ในหมู่บ้านเสรีจัดส่งฟรีนะครับ
ถ้าสั่งออเดอร์เยอะก็ส่ง
สั่งออเดอร์เยอะก็ส่งฟรี
ฟรี
ออเดอร์มีเริ่มต้นมาว่าเท่าไหร่ส่งฟรี
1,000 บาท
ฮะ
1,000 บาท
100 เดียวเองเหรอ
ไม่ใช่500 บาทถ้าเป็นระยะพื้นที่ไม่เกิน 5
500 บาท ช่างเหอะตอนนี้ใครๆก็แบบยอมเสี่ยงนั่นแหละค่ารถอะไรแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะเอาเป็นว่าดูแล้วชอบถูกใจสั่งล่วงหน้ากันได้นะครับนี่อันนี้ก็หั่นไม่หยุดนะครับหั่นตั้งแต่ ตี 5ตอนนี้ประมาณจะบ่าย 3แล้วก็ยังหั่นอยู่ นี่นะครับ เราขายกันแบบว่า สู้ตายเลยนะครับร้านจากเดิมแบบว่าคนแน่นเฉพาะตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับตอนนี้
เช้านี้มีออเดอร์หนึ่ง7:30ก็ส่ง
7:30ก็ส่งนะครับ
เป็นข้าวหน้าไก่ย่าง
อันนี้ทำจนถึงเนี่ย จะปิดร้านแล้วยังทำไม่หยุดเลยนะครับปกติจะทำแค่ตอนเที่ยงแล้วร้านปิดประมาณช่วง 3-4 โมงเย็น
ข้าวคอหมูย่างเมื่อเช้าส่งไป50 กล่อง
50 กล่องข้าวหมูย่างแล้วก็มีเนาะ
ข้าวไก่ย่าง
ข้าวไก่ย่างแล้วก็มี
7:30ส่ง
เนาะน้ำตกส้มตำมีหมดเลย
อันนี้เป็นหมูนะ
เนาะ
ไม่ใช่ไก่
นี่ หลานก็มาช่วยนะครับวันนี้ปกติเป็นมือทอดลูกชิ้นนะครับ
ใช่นี่มันเก้าแล้วไง
เกินเหรอ
ลูกชิ้นปลาระเบิด
เก้าแล้วไง
เอาเหรอ
มือทอดลูกชิ้นปลาระเบิดวันนี้ก็มาช่วยกันนะครับวันนี้ต้องหลายๆคนแล้วก็นี่ครับคุณนิพาเป็นยังไงบ้างครับ
หมูไอ้ตรงนั้น
ขายดีค่ะสบายดีค่ะขายดีมาก
ขายดีไหม ขายดีแหละครับ
ค่ะ
ตรงนี้ทรงเครื่องหมู
ปิดไหมด้วย
ปิดนะปิดแมสค่ะแม่ไม่ใช่เปิดแมสค่ะ
คิดว่าอยากเห็นหน้าเจ้าของ
นี่หน้ากากก็สวยนะครับสั่งไปได้ที่ Kory Mask นะครับนี่
จะได้แบบเก็บน้ำ
หน้ากากเก๋ๆนะครับ
อันนี้ทรงเครื่องคอหมูย่าง
ส่งเครื่องคอหมูย่าง นี่
มีเกี๊ยว
จะมีเกี๊ยวมีคอหมูย่างยำนะครับ
โอ้ แน่นมากเลยอ่ะ
แล้วก็ใส่กุ้งแห้งใส่ถั่ว
โอ
60 บาท
้ แค่60 บาทเองนะครับเนี่ย
ใช่ โปรโมชั่น
เลอค่าบูติกแปซิฟิกแอร์ไลน์มากเลยนะครับ
อุปกรณ์การกินพร้อมช้อนตะเกียบพร้อม
อุปกรณ์อ๋อมีช้อนตะเกียบให้ด้วย
แยกของใครของมันเลยนะ
บางคนก็มาจอดรถแล้วก็กินที่ร้านก็มีนะครับเป็นแบบว่า
กินหน้าร้านกินนอกร้านกินบนรถ
กินหน้าร้านกินบนรถนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ คร่าวๆช่วงที่เวลาแบบว่านั่งในร้านไม่ได้ก็นี่นะครับ จัดส่งกันไปไม่ซีเรียสนะครับเราไม่ซีเรียส เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่า ปัญหามันเป็นปัญหาระดับชาตินะครับเราต้องช่วยกัน เรามาที่ผลิตภัณฑ์นี้ดีกว่านะครับ อันนี้อร่อยมากน้ำพริกกากหมูนะครับ200 กรัมราคา150 บาทเท่านั้นเองนะครับ Line แอดก็มีนะครับ @nokrestaurant มีเครื่องหมายแอดนำหน้านะครับแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็ขายดีพริกอันนี้พริกไม่เผ็ดนะครับดาราชิลลี่ อันนี้นะครับ300 กรัม300 บาทครับ นี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าพาชมสวัสดีพี่แจ๊พี่จิวด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนร้อนมากเลยอะร้อนมากใครอยากเห็นหน้าโก้ก็ไม่ให้เห็นโก้ไม่พร้อมโก้ไม่พร้อมจริงๆที่จะให้ใครเห็น นี่ครับ เราก็ มานะฮะนี่ร้านแต่ที่นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับใครอยากจะมาเช่าก็ เอามานะครับมาเช่านะ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดีกว่า พาไปเที่ยวที่อื่นมุมของบ้านบ้างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรกันอีกนะครับนอกจากที่เราจะ นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ให้ดูอันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับของ โก้เองนะครับ Kory Place ครับนี่ มีฮักนะครับแล้วก็มี Spider-Man อยู่หน้า Kory Place ด้วย นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยสนใจก็ แวะเข้ามาได้นะครับ เอาเป็นว่า เรา จบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยไลฟ์อย่างอื่นแล้วกันเนาะขอบคุณด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไม่เห็นหน้าแต่เราร้องเพลงเราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ